สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองนะครับวันนี้เราก็จะมาสวยทุกบินฟินทุกคู่กับผมเกียร์ ฟอเวิร์ด กันอีกเช่นเคยนะครับขอมองไปที่อิปสวิชทาวน์ครับพบกับสิงห์บลูเชลซีสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชทาวน์ครับผลงานยังดูไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งจากห้าเท่านั้นเองนะครับแต่เกมล่าสุดบุกไปเยือนอาร์เซนอลครับและแพ้แค่หนึ่งประตูแบบสู้ได้เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทางฝั่งของสิงห์บลูเชลซีครับเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับฟูแล่มมาครับแต่ว่าผลงานโดยรวมของพวกเขานั้นยังถือว่าดูดีกว่าพอสมควรครับถ้าเกิดว่ามองดูจากผลงานเนี่ยนะครับเชลซีเป็นต่อเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าดูจากแนวต้านวันนี้เนี่ยนะครับเชลซีก็ดูจะไม่ค่อยดีนะถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอยู่บ้างแต่เป็นการปรับขึ้นที่น่าจะดูหลอกๆเกมนี้เจอกับบ๊วยทั้งทีผมว่าวันนี้บ๊วยอาจจะติดคอเชลซีก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคืนนี้ครับวัดใจดีกว่าครับเชียร์ไปทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับคืนนี้จะแพ้เชลซีไม่ถึงสองประตูเชื่อว่าความเหนื่อยล้าในวันนี้ของเชลซีนั้นน่าจะมีผลพอสมควรครับ